สวัสดีค่ะทุกคนคนวันนี้วันเสาร์เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สบายดีกันไหมคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Lady Crypto กัน วันนี้เรามีหัวข้อที่จะมาคุยกับมือใหม่นะ วันนี้ก็ อี พี ที่สามแล้ว จะเอาหัวข้อมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆว่าแต่ละคนเนี่ยมีหลักการในการเลือกเหรียญเพื่อที่จะลงทุน day trade แล้วก็ถือยาว long term กันยังไงบ้างนะคะ ฝากไปใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ก็ได้เนาะว่าแต่ละคนเนี่ยเข้ามาในวงการเนี่ยอยากจะรู้เลยว่ามือใหม่เนี่ยดูเหรียญยังไง เลือกเหรียญยังไงนะคะ ซึ่งของ Lady เองเนี่ยก็จะมีในส่วนของเหรียญหลักการอยู่ประมาณ สาม ข้อนะคะ ที่จะเลือกเหรียญในการที่จะเทรดแล้วก็ long term นะคะ long term ถ้า day trade เนี่ยก็โดยประมาณก็อยู่ที่ day trade ถ้าถือสั้นก็จะเป็น day trade เป็น week เป็นเดือนนะแต่ว่าถ้า long term เนี่ยก็จะประมาณสองเดือน สาม เดือน หก เดือน หรือปีหนึ่งก็คือถือยาวไปเลยนะก็จะประมาณนั้นก็จะมีเหรียญหลากหลาย ซึ่งวันนี้จะเอาในส่วนของหลักการในระดับที่เป็น basic basic ละกันของมือใหม่เนาะมาแชร์กันได้นะคะ อยากรู้เลยว่าทุกคนมีหลักการยังไง ในการเลือกเหรียญของตัวเองที่จะโฮถือและก็ลงเล่นสนามแต่ละเหรียญนั้นนะคะ โอเค ตามประสบการณ์ของ Lady เองนะคะ มีประมาณ สาม ข้อใหญ่ๆ ไปดูกันเลย
แรก เหรียญนั้นเป็นเหรียญ top หรือเปล่า และเหรียญ top นั้นขึ้นอยู่กับเราเนาะว่าเรามอง top ห้า top สิบ top ยี่สิบ หรือ top ร้อย ซึ่งแน่นอนว่าใน CoinMarketCap นั้นเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและ list เหรียญต่างๆไว้บนกระดานแล้วนะคะ ซึ่งตรงนั้นลดความเสี่ยงให้เราได้นะคะ และโอเค เมื่อเราพอเรารู้แล้วว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญที่อยู่ใน top แล้วเราก็ลอง list มาไปดูราคาซิ ราคาเบาๆ เราสามารถที่จะลองเลือกราคาเหรียญที่มีพื้นฐานในตลาด top ราคาเบาๆ เพื่อลองสนามก่อนในการเทรดครั้งแรกของมือใหม่ อันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นง่ายๆ basic ของประสบการณ์ของส่วนตัวนะคะ ข้อที่สอง เหรียญนั้นให้กำไรต่อปี อาร์ โอ ไอ Return on Invest กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี เราพอใจกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ก็เลือกเหรียญนั้นได้เลย ข้อมูลใน Coin บน CoinMarketCap ก็จะมีข้อมูลตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะคะว่าเปอร์เซ็นต์เติบโต หนึ่ง ปีย้อนหลัง สอง ปีย้อนหลังของแต่ละเหรียญนั้นมีกี่เปอร์เซ็นต์ เปกี่เปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าเหรียญที่เป็น high return มันก็ต้อง high risk ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องพิจารณากันดีๆเนาะในในการเลือกเหรียญนะคะ พิจารณาในการลงทุนกัน
สำหรับเหรียญ High Risk High Return มันมีแน่นอนอยู่แล้ว เพราะในโลกคริปโตเราสนแค่ อาร์ โอ ไอ เรียนรู้ ลงทุนและทำกำไรเท่านั้นเอง ที่สาม นะคะ เหรียญมีโครงการอะไรบ้าง มีการพัฒนาต่อเนื่องไหมนะคะ เหรียญที่เราสนใจที่เราไปดูอันดับใน Coin Market Cap แล้ว แล้วก็เราสนใจใน อาร์ โอ ไอ ต่อปีแล้ว แล้วเหรียญนั้นมี Project อะไรบ้างที่ผ่านมาและตอนนี้และในอนาคต นะคะ และมีการพัฒนาต่อเนื่องหรือเปล่า เหรียญนั้นอยู่ในเทรนด์ของคนส่วนใหญ่หรือเปล่า คนส่วนใหญ่เลือกเหรียญนั้นเพื่อโฮและมีการใช้จ่ายจริงหรือเปล่า ส่วนตัวเองนะคะ มองว่า เหรียญในเทรนด์น่ะ ถ้ามีคนใช้จ่ายจริง และมีคนโฮและถือไปต่อ มองว่าเหรียญนั้น อาจจะเป็นเหรียญหลักในอนาคตก็ได้ นะคะ และเหรียญนั้น ต้องอยู่ในเทรนด์นะคะ มีหลายเหรียญมากเลย ซึ่งอยู่ในเทรนด์ตลอด ซึ่งการอยู่ในเทรนด์มันดีข้อดีอย่างหนึ่งตามประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ มันสามารถทำกำไรได้เร็วนะคะ แล้วก็เหมือนกับเขาเรียกอะไร เหมือน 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 เหมือนเราสามารถเป็นสายซิ่งได้ในช่วงเวลานั้นนะคะ
ข่าวในคริปโตมีเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีข่าวร้าย แต่เพื่อนๆต้องมีสติในการพิจารณาข่าวเนาะ เราจะไม่รอข่าวดี เราจะไม่แคร์ข่าวร้าย แต่เราสนแค่ว่าเราต้องมีรายได้ ตลาดขาขึ้นเราทำกำไรได้ ตลาดขาลงเราก็สามารถทำกำไรได้เช่นกัน
ค่ะ ทั้งหมดนั้นหลักๆก็เป็นข้อมูล หลักการที่ เป็นประสบการณ์ส่วนตัว ที่ได้แชร์เพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ กันนะคะ อย่างน้อยอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนมีหลักการในการเลือกเหรียญกันยังไง แชร์เข้ามาได้นะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ตามในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ยินดีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ ส่วนตัวนะคะ ให้ข้อมูลไว้เพื่อเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ไม่ได้ชี้นำในการลงทุนแต่อย่างใดเนาะ พิจารณา ตามข้อมูลที่มีและตัดสินใจลงทุนกันนะคะ ทั้งหมดนั้นก็เป็น ข้อมูลที่ตามประสบการณ์ของเราเองนะคะ อย่างน้อยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับมือใหม่ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับ ไลค์การกดติดตามของ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี ที่สี่นะคะ ว่า Lady Crypto เนี่ยจะเอา อะไรมาแชร์กับ มือใหม่นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ในการลงทุนต่อไป วันนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยได้กำไรเยอะๆในตลาดนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ